เฮ้ยได้ตัวหนึ่งค่ะ
เก้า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 ลอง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 เข้าเอได้
โดนคนนึง
เฮเว่นหนึ่งตัวเฮเว่นหนึ่งตัว
ไปอยู่
Spike down B.
เฮเว่นสองตัวเฮเว่นสองตัวเฮเว่นสองตัว
One enemy remaining.
สวยใช่เก่งมากครับทุกคนได้หนึ่งค่ะ
มีเส้นเดินไปขวาขวาหันขวา
Spike
ซ้ายซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมี
Joke's
over. One enemy remaining. Last player
สวยค่ะคุณเซอร์ยิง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 ตัวนั้นยิงไม่เป็นไรยิงมันยิงมันยิงมันสวยคุณโดนไปปลดไปปลดกดกดเลขสาม
โก้ไปโก้ไปโก้
กดเลขสามขวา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 ตรงนั้นเลขสี่เลขสี่สวยเก่งมากคุณเซอร์คุณเซอร์สวยค่ะ
Spike down B.
Tripwire destroyed.
ตายครับตาย
โลเลยโลโลโลแล้ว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 กำลังไปถึงนะกำลังไปถึงรอก่อน
Eagle eye.
โอ๊ยไม่เป็นไรคะ
ก่อน
ทางซ้ายรูเนี้ยรูเนี้ยครับรูนี้หันหนีหันหนีนิดนึงหันหนีก่อน
พี่ลิ้นหันพี่ลิ้นหัน
ไปตรงนั้นแหละ
Last player standing.
โอเคคุณลิศอ้อมไปอ้อมอ้อมไป
ไม่ไม่ไปไปทางเดิม
ทางนี้ทางเดิมทางเดิมทางเดิมไปเดินเดินเดิน
ขวาขวา
เข้าไปในซ้ายเข้าไปในซ้ายเข้าไปในซ้าย
เดินเข้าไปในขวา
ซ้ายสี่สี่สี่เลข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 สี่ใจเย็นโอเค
โอ้ไม่ทันว่ะลิซี่ทำไมไม่เปลี่ยนภาษา
เอาล่ะทุกคนครับเช็คนะคะว่าใช้ภาษาอังกฤษอยู่หรือเปล่านะคะ
ทำไมทำอย่างนี้
ตายครับตายค่ะตาย
Spike down B.
นี่ชุบอยู่ตรงนี้
Fires out.
เสร็จอยู่นี่ครับ
ผมลงไปเล่นนะครับผมลงไปเล่น
จัด
Enemy spotted B.
จัดเดินถอยไปแล้วครับส่วนบีลองเป็นเศษครับ
One
สวยครับตอนนี้เพิ่งเดินถอยไปน่าจะเป็นจัดนะระวังนะ
remaining.
เขามีสมอง
สวย
สวยค่ะ
อุ้ย
ได้
เอ้ยทิ้นนิ้วหมา
โอ้พี่ถาโดน
หลังตายแล้วค่ะ
สามสิบสามสิบ
แฟลชแฟลชโอ้ยโดนแฟลชเต็มหน้าเลย
เข้ามาสองมาสองมาสอง
My camera is destroyed.
มีมองไม่ได้นะ
พี่หนึ่งลบสามสิบนะ
ถอยมาถอยมาคุณเซอร์มาอยู่ด้วยกันได้ครับเล่นเวลากันเดี๋ยวเราค่อย
อีน่ายิงมาก
Careful now.
Last
สวยสวยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
บ๊ายบายจ้า
Clutch.
สวยปะบอก
ครับผม
Nothing.
บรรจงเลงครับบอกเลย รอครับเขาต้องเข้ามาไป
ครับ
สวยครับ
จีจีครับจีจี
จีครับผมไปสายบนครับทุกคน
เจอกันน้อง
เจอกันสายบนครับน้องๆโอ้โห
มั่นใจแป๊บหนึ่งเล่นมั่นใจเล่นมั่นใจทำได้ทำได้ผมขอลองใน site รอบหนึ่งแล้วกัน
Blocking vision.
โอ้โหเขา peek ไวมาก
อืมแอเซอร์เอาเอาหนึ่งนะ
ข้างบน heaven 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 คือจอย heaven คือจอย heaven คือจอย heaven คือจอย
สี่วิสี่วิหลังมาหลังมา
Can't use that yet. Blocking vision.
รอลงรอลงรอลง
เอาให้หน่อยเอาให้หน่อย
มีคอนมีคอนเล่น
สวย
ยิงไม่ทันโทษครับ
พี่พี่พี่มาพี่มา spike พี่มา spike พี่พี่ลิศพี่ลิศพี่ลิศมา spike
อะไรตรงไหนวะ
ลอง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 
ได้ตัวหนึ่งแอสเซอร์อยู่ garden
ใช่ใช่พี่ถือพี่ถือ
แอสเซอร์อยู่ garden
โอ้ยเอ้ย
สวยครับ
โอเคโอเควางอยู่วางอยู่วางแล้ว
เฮ้ยข้างบนข้างบน
เฮเว่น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 
เข้าไปรออยู่ด้วยกันโคตรคอร์สกันคอร์สกันโอเคสวยครับซ้ายหันซ้ายเฮ้ยสวยสวยมากตัวเดียวครับตัวเดียวสวย
สวยสวยลิเต้นนั่นแหละลิเต้นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละที่หาอยู่นั่นแหละที่หาอยู่ลิเต้นฟังไว้นั่นแหละโอ้โห
ผมลอยมิดอยู่กันนึง
Careful now.
Last player standing. One enemy remaining.
ตัวท้ายอ่าเอโบไม่อะไรอะไรอะไร
สวย
สวยพ่อ
ขอบคุณค่ะไปอันนี้ได้อยู่อุ้ยยัง
My turn. Last player standing. Down B.
แล้วก็โปรยแล้วก็โปรยเนาะ
โอ้ไม่เห็น
back site ครับสวย
สี่สิบ
ข้างหลังปอปอข้างหลังปอปอมีด้านค่ะ
มีพี่มองอีกคนนึงหลังครับ
Cage triggered.
Spike planted.
ลบร้อยสิบนะ
หันเสร็จนะมีเออ
โอ้โหดันมาเลยว่ะ back site back site back site โอ้โห back site back site
สวยสวยสวย
เอาเลยเอาให้หมด
รอพี่อยู่
พี่โออยู่ mid
มิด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 
One enemy remaining.
มาเออ spike down here
Spike down mid.
เสียงเหมือน mid ครับตัวท้ายสวย
สวย
No one to interrogate.
ดันมิดเข้าไปผัดแทะ
เข้าเอเลยเข้าเอเลยเข้าเอเลย
เข้าเอเข้าเอจินเข้าเลย
Cage triggered.
Careful now.
ได้ดาวกระโปะได้สอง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 
โปเก่งมาก
Cage trigger. Found you.
ได้โดนโดนโดน
Tripwire destroyed.
ตรงนี้สองตรงนี้สอง
ถอยถอยมาถอยมาถอยมาโปอยู่เอโบเอโบเลยเอโบ
พี่มออยู่ข้างหลัง
My camera is destroyed.
คิวจอย
พี่มออยู่ข้างหลังคิวจอยน่าจะอยู่ด้วยกันคิดว่าคิวจอยอยู่ด้วยกัน
ไปพี่เผ็ดร้อนไปพี่เผ็ดร้อนไปเผ็ดร้อนไป
เอ้ยเจ็บมากครับ แต่เขากำลังจะมาเอาผม
One enemy remaining.
ตาย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตัวท้าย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 ชิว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 มาแล้วมาแล้ว
สวยสวยสวยคุณลินขอบคุณครับสวยมาก
วันมอวันมอวันมอครับทุกคน
Switching sides.
ไปครับเฮ้ยมิดมิดแตกมิดแตก
เจ๊คง
Deleted.
ตายแล้วค่ะตายแล้ว
เดี๋ยวนี้ออกไปให้ไหมโปโป
คุณลินครับถอยมานิดนึง
เฉย
ถอยมาในมุมที่สามารถหลบได้โอเคตรงนั้นแหละ
เหมือนมีเสียงข้างหลังโอ้ตกใจ
ผมเองผมเองถ้าเขามาออกขวา
ได้ค่ะ
ผมดูเอให้อยู่อยู่นะ
ระวังมิดเอนะ
ลองให้อยู่
มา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 พี่โอ้ย
Blocking sight.
เขาเสียแฟดสวยแล้วครับระวังมิดเอมากๆผมไม่ได้มอง
มิดมิดมิดเข้า
โอ๊ยผมตายโทษค่ะ
เฮ้ยพี่
Last player
ตรงนี้สามตัวเลย
ผมพี่
พี่โอยโอดินบรรลัยกันครับมาตัวนึง
One enemy remaining.
สุดยอดสุดยอดเลย
โอ้ย
คุณโรเบลตายคุณโรเบลตายคุณ
ไอเธอไอเธอเขา
จะเดินออกมา
Last player standing.
Variable removed.
Last player standing.
Enemy down.
เฮ้ยเจ็บแล้ว
One enemy remaining.
เมนปะ
อยู่นี่อยู่ในข้างหลังข้างล่าง
ข้างล่างใช่ไหมข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่างข้างในร่องอ่ะ
ตายครับ
สวยสวยสวย
Healing.
ซ้าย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 
ตายครับ
Done.
ตายครับ
เขาบีเลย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 ดวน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 
Reloading. Alarm bot out.
อันนี้โอ้โหมีโมลี่เล่นพวกใครได้
แทนตรงนี้ถูกไหม
วาง molly วาง molly ไว้ก่อน
กระจายกันหน่อยครับ เดี๋ยวผม โอเคคลิกตรงนั้นนะ โอเค
Turret down.
ผมเล่นต้องเล่นข้างในนี่หว่า
เดี๋ยวผม smoke ให้
เรียกว่าอะไรวะ
Down.
เออผมต้องการคนที่ peek ก่อนผม
บาเบลเข้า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 ตรงนั้น
เออ
บาเบลชอบเข้าตรงนี้ไว้โอ้โห
เข้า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 
Enemy spotted B.
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
Last player standing.
Can't use that yet.
One enemy remaining.
เก่งมากโอ้
เฮ้ย molly ไปยัง
อ้าว
มารับโปะครับน้อง
โอ้ยผมผมนี่เหรอเขาอีประตูอยู่เขาอีประตูอยู่ช่วยผมด้วยช่วยผมผมผมโอเค
เข้าเข้าเข้าสิไก่เข้า
ตายครับ
Last player standing.
ๆผมผมมีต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 ี
One enemy remaining.
โอ้ยค่ะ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 
เฮ้ยร้อยยี่
โอ้ยเจ็บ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 
ร้อยยี่สิบเซอร์เซอร์เอาไปหน่อยเซอร์ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบกระเด็นกระเด็นกระเด็นเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว
Run. Enemy down.
ใครใครใครเม็ดเดียวใครเม็ดเดียวขอข้อมูล
อยากเม็ดเดียวอยู่ข้างในอยู่ข้างในกระเด็น
One enemy remaining.
จะโดนนะจะโดนเราจะโดนนะ
โอ้ ulti ulti คืน ulti คืนสวนสวนสวน
Last player standing.
ตายละชิมหายละชิมหายละอันนี้ชิมหายละอันนี้ชิมหายละอันนี้ชิมหายละ
ทันไหมทันไหม เอาหันคนนะฮะเมื่อกี้นี้ เฮ้ย
อุ้ยหลบได้
เอ้าเอ้าเอ้าสวยสวยเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับบอกแล้ว ulti สวนครับผมโอ้โห
Right there.
บาบิวบาบิวล่า
Taken out.
อยากมากเลย
เก่งครับ สวย
Last player standing.
สวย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 เต็มเลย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 ข้างใน
My turn.
Last player standing.
ย่อมายิงอีกแล้ว
Heaven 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 heaven
Enemy punished.
นี่
Last player standing.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิสเดี๋ยวลิสเข้าให้
อย่ากลัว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 ยิ่งกลัวยิ่งยิ่งตุยครับ
อยู่อยู่อยู่เควนติงเควนติงเอออยู่อยู่แอสเตอร์กับ
Face your fear. Reloading.
นี่คืออะไรอ่ะมาร์คเห็นใช่ไหม
Healing over here.
โอ้
I killed you.
เฮ้ยอยู่บน heaven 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 ได้
Heaven heaven มาเป็น heaven มาเป็น heaven
My ult's ready.
Last player standing.
โอ้ยครับ
โอ้โหไอ้นี่มันยิงคนเดียวเลยไงวะเหรอเฮ้ย
I need a blocking vision.
เอาหน่อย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 โอ้โหมันจะยิงคนเดียวเลยไงวะเหรอเฮ้ย
Your fun.
เอาเมื่อกี้ชุบเลยเหรอ
เอาหน่อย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 โอ้โหไม่เคยโอ้โหมันเอาไม่ลงจริงๆ เว้ย
Last round in the half.
โอ้โห